อันนี้ของช่างใหญ่ประจำร้านครับ ขอผักกวางตุ้งเยอะๆแม่บ้านก็จัดให้ครับ อกไก่ก็เยอะๆพิเศษเลยของช่างใหญ่ ผักกวางตุ้ง มีทุกอย่างทุกผักครับ แม่บ้านจัดให้ครับ ใจเย็นใจเย็นแม่ผัดให้อยู่ โอเคครับ ของช่างใหญ่จะพิเศษนิดนึง ไข่2ใบ ผักเยอะๆ พิเศษจะนานนิดนึงครับ เหมือนผัดซีอิ๊วเลยนะแม่เนาะผัดมาม่าเนี่ย เยอะมากครับ ไข่2ลูก2ใบ คนทำงานเยอะ โอ้น่ากินจังเลย ควันลอยเลยครับ